มาดิท่านผู้ชม จังหวะนี้คูณแปดไปอีกทีร้อยยี่สิบบาทนะครับผมโอ้โห อุ้ยคงไฟสองร้อยสิบหกบาท สวยไปดีนี่ครับผม
Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself.
มา
I don't really understand
มาแค่นั้นแหละคนดู ว้าว เฟี้ยว
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ก็โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีชาว YouTube นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะบักหยอง พาปั่นนะครับผม วันนี้นะครับก็ได้อยู่ที่หน้าเกม Lucky Neko นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นเช่นไรนะครับสำหรับทุนห้าสิบบาทนะครับสายทุนน้อยเด้อไปลุยกันเลยนะครับผม let's go นะครับไม่พูดเยอะนะฮะมาจัดกันเลยเอาแล้วนะครับเปิดแรกนะครับสวยๆห้าบาทนะฮะท่านผู้ชม มาดินะฮะ สวยนะฮะ อุ้ยไอเชี่ยช็อตนี้คนดู เอาดิบึ้มอุ้ยหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับผมนะผู้ชม โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายกันเลยทีเดียวนะครับผม <laughs> อันนี้เพิ่งเปิดนะฮะโอ้โห เราไม่อยากจะโม้ สายทุนน้อยแป๊บเดียวพันห้า ยังไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำนะครับผมท่านผู้ชม เอาตึงเลยไงวะเนี่ยคนดู คอสด โคตรอันตรายนี่ครับผมโคตรอันตรายเนี่ยฮะ สวยๆนี่ครับผมสวยๆเนี่ยฮะ เออ มันต้องอย่างนั้นแหละนะครับผม ยาวๆไปนี่ครับผมเรื่อยๆนี่ครับ มานี่ครับผมสิบแปดบาท ไหลสวยนี่ครับผมจังหวะนี้ แล้วยังไง มาดิท่านผู้ชม จังหวะนี้คูณแปดไปอีกทีร้อยยี่สิบบาทนะครับผมโอ้โห อุ้ยคงไฟอีกสองร้อยสิบหกบาท สวยไปดีนี่ครับผม มา มาแค่นั้นแหละคนดู ว้าว เฟี้ยว เอาตึงเลยง่ายคนดู แป๊บเดียวนะครับผม ใครเข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe กดแชร์ ให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วสุดเลยง่ายนะครับผมจังหวะนี้นะฮะท่านผู้ชม ก็ตึงๆอ่ะครับผมเบาๆนะครับผม สองพันสามร้อยแล้วนะครับ บอกได้คำเดียวเฟี้ยวจัด มาดิ สแกตแบบว่าไม่เข้านะครับแต่ก็ไหลนอกโคตรโหดโคตรมหาเทพนะครับผมท่านผู้ชมมาซื้อสักไม้แล้วกันนะครับผมจัดกันหน่อยแล้วกันสำหรับ Lucky Neko นะครับผม มามามายังไงนะครับเพื่อนๆ ซื้อปิดท้ายแล้วกันนะฮะ รอชมเลยว่าซื้อจะเข้าหรือเปล่า หรือว่าจะแห้วนะฮะ <laughs> อาชาได้หรือเปล่าวันนี้คนดู แม่งเงียบจัดเลย เฮ้ย อันนี้ซื้อนะนี่ โอ้โหคูณเยอะอย่างดี เอออย่าเผลออย่าเผลออย่าหลงฝูงมาแล้วกันนะเพื่อนนี่ไงบอกแล้วอย่าหลงฝูงมาแล้วกันนะเพื่อน <laughs> แล้วคูณเยอะด้วยเดประเด็นนะครับผม สองร้อยเจ็ดสิบสามบาทนะฮะจะไปสามสิบเจ็ดได้ไงเนี่ย <laughs> คนรั่วเลยคนดู โอ้โห เอาเรื่องจัดนี่ครับผมก็ โอเคนะครับผมก็ถือว่านะฮะ ได้อยู่นะครับผมนิดเดียวนะครับผมซื้อไปสองร้อยยี่สิบห้า <laughs> อ่ะโอเควันนี้ก็กำไรเน้นๆเลยนะฮะ ก็คุ้มแล้วนะครับวันนี้ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe กดแชร์ด้วย ใครอยากตามผมลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.